อันนี้ให้โซลี่มาส่งได้บ่ถึงซื้อใจนะ ไปคอนอีหยัง ตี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  ตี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  ก็มาแทนยิงลูกศร ปาบลมกลางใจจะเฮ็ดจังไร ข้าไม่กับโอยู เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวลอยหนูกะบ่มั่งแล้วได้ลอยกัน
ตีหัวจะของจริง
คะแนน อยากมีแฟนคือให้เว่าแบบบ่อายคนนี้หนูมันเคินหยิบลา ได้บ่ ใจมันเป็นบ่เป็นจังหวะงานจบกะกะไปคนละคนนี้หนูขอ คนนี้หนู มา อยากได้อยากได้
โอ้เจ้าประวัติเก่งจังเลย